สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับของวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้า โอกาสได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวทีวีนะครับลาวทีวีผลออก ศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ ศูนย์แปดศูนย์ เก้าหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าแนวทางของผมวันนี้ จุดวินก็เข้าแค่ตัวประกบเนาะก็คือเลขเก้าแต่มันไปอยู่ เลขล่างหลักสิบนะครับ ผมเน้นในที่เลขสี่ สี่ไม่มานะครับแต่ถ้าผมเน้นในเลขหกนะครับก็หกระวังเลขเก้าอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าแนวทางหลุดเนาะนะครับสำหรับลาวทีวีนะครับเด่นวิ่งโลดชุดวินนะครับ ครับต่อที่ลาว HD ลาว HD ผลออก เจ็ดแปดเจ็ดห้าเก้า นะครับ เจ็ด แปดเจ็ด ห้าเก้า ก็ถือว่าแนวทางนะครับ เข้าที่เลขเจ็ดเนาะนะครับแต่ว่าเจาะไม่เข้า นะครับข้อเจ็ดวิ่งโลด ส่วนในชุดวินก็มีเจ็ดมีห้านะครับมีเจ็ดมีห้า ห้ามีเนาะ เสียดาย มันเข้าแต่ว่ามันไปเข้าสามไอ้สองตัวล่างนะครับ จุดนี้ไปเข้าสองตัวล่าง ก็เจ็ดห้าตามจริงเหมือนกันนะครับถ้าเน้นเลขหกนะครับก็ติดเก้าอยู่แล้วนะครับ ก็เก้าห้า ห้าเก้า แต่ผมเน้นให้ผิดตัว นะครับ เป็นเน้นไปที่เจ็ดแต่ว่ามันก็ไม่ก็ไม่ได้หลุดนะครับเพราะว่ามันก็มาเจ็ดแต่ว่าเจ็ดตัวประกบมันไม่เข้านะครับมันไปเข้าของเลขเก้าเลขหก นะครับมันเข้าเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะเข้าวิ่งรูดอย่างเดียวนะครับสำหรับลาว HD กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ผลออก แปดเจ็ดสี่เก้าหกนะครับ ไม่เห็นเนาะเขียนไว้ด้านล่างแล้วกัน นะครับ ออกแปดเจ็ดสี่ เก้าหก ก็ถือว่าวันนี้ลาวสตาร์เนาะตัวเน้นเข้านะครับเลขสี่ ส่วนตัวเจาะก็เข้าที่สี่เจ็ด นะครับ แปดก็มาเนาะแปดเป็นเลขวิ่งนะครับไปเข้าวิ่งอย่างเดียว นะครับส่วนใครที่ใช้ชุดวินก็เข้าทั้ง สี่เจ็ดแล้วก็สามตัวนะครับแปดสี่เจ็ด ออกแปดเจ็ดสี่นะครับ ก็เข้าตัวกลับแล้วก็สองตัวเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับ ก็ถือว่าวันนี้แนวทางลาวสตาร์กับ เอช ดี ผ่านเนาะนะครับส่วนทีวีหลุดนะครับ ครับก็มาตามของวันที่สามสิบกัน วันที่สามสิบ เดือนห้าพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับส่วน ท่านใดหารัฐบาลไทยไม่เจอเนาะพิมพ์ คำว่ารัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่ออาเหม่งเลขมารวยนะครับแต่ว่าใครไม่ได้กดติดตามไว้นะครับ ก็เข้าไปดูนะครับผมลงแนวทางให้แล้วนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย ก็ให้แค่ชุดเดียวนะครับมีเลขแค่ชุดเดียว นะครับ แล้วก็ปล่อยคลิปไปแล้วนะครับ กลับเข้ามาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวทีวีวันนี้ลาวทีวี จุดบินผมให้ที่สองสามหนึ่งเก้าศูนย์นะครับ สองสาม หนึ่ง เก้าศูนย์ เลขเด่นผมให้ที่สองกับสาม ใครชอบเลขสามจับเลขสามใครชอบเลขสองจับเลขสองนะครับ แต่วันนี้ผมเน้นที่เลขสอง จับไปที่สองหนึ่ง สองเก้า สองศูนย์ ก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันนะครับเลขเด่นมาด้วยกันก็คือสองสามนะครับก็ติดไปด้วยนะครับ ส่วนสามตัวผมจับให้ที่ ห้าสองสาม แล้วก็ห้าสองเก้า ครับก็ตามนี้เนาะสำหรับแนวทางลาวทีวี เน้นในที่เลขสองนะครับ จากนั้นสองก็คือผมจับไปที่สองเก้า ชุดที่ติดสองเก้าก็คือชุดนี้นะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว HD ชุดวิน ผมให้ที่ แปดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง เลขเด่น แปดกับเก้า ก็เน้นไปที่ เน้นไปที่เลขเก้าแล้วกันเนาะนะครับเลขเก้าใครชอบเลขแปดจับที่เลขแปดนะครับ จะเป็นเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง กับเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง ส่วนสามตัวผมจับให้ที ให้ที่สี่ ผมชอบเก้าหนึ่ง สี่เก้าหนึ่ง สี่ สี่เก้าหนึ่ง แล้วก็ สี่ ผมกันเบิ้ลให้ตัวหนึ่งนะครับสี่เก้าเก้า หรือเก้าเก้าสี่ก็ได้ เก้าหนึ่งระวัง ระวังเลขเจ็ดระวังเลขหกนะครับ ไม่ต้องระวังหรอกเนาะนะครับใครตามก็นั่นนะครับก็ ใส่ไปเก้าเจ็ดแล้วกันนะครับ เก้ากับแปดระวังเก้าเจ็ดเก้าสอง ให้เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดมันชอบมา ก็ขีดติดไว้เลยเนาะจะเป็นสี่ชุด ห้าชุดเลย ก็เป็นตัวรองเฉยๆนะครับเก้าเจ็ด ก็อย่าลืมเลขเบิ้ลนะครับเก้าเก้าใครที่เล่นเลขเบิ้ล อันนี้ ในสูตรมันติดเลขเก้าเก้าอยู่นะครับก็ผมก็เลยจับให้เก้าเก้าตัวหนึ่ง นะครับเลขเบิ้ล ครับไปกันต่อที่ลาวสตาร์ ลาวสตาร์วันนี้ชุดวิน หกห้า ศูนย์หนึ่งสอง ผมให้หกกับห้า เน้นในที่เลขหกแล้วกันนะครับแต่ชอบเลขห้าจับเลขห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองผมจับไปที่เลขหก ก็จะเป็นหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง กับหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง สามตัวผมจับไปที่แปดหกสอง ก็แปด แปดห้าสอง มีในที่หกสองนะครับ ห้าสองอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับจับในสามตัว ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สามสิบ เดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ